ขึ้นมาเร็วมานอนได้เร็วป่วยแล้วเร็ว มาเร็ว จะต้อง ประตูไม่ล็อกที่น่ะ ประตูบ้านพี่หอมไม่ล็อก อ่ะอุ่นขยับขึ้นมานะคะ อุ่นกำลังถ่ายวิดีโออีกแล้วเหรอคะ หืม
แม่จ๋า วันที่สิบแม่จะโต้รุ่งไปกับหนูไหม
ทำไม
เอ้ยคืนคืนวันที่เก้าตอนจะเที่ยงคืน
เหรอ
ผลสอบออก
อ๋อแม่แม่ยุ่งคือเลิกงานพอดีเลย แม่ก็อาจจะอยู่โต้รุ่งกับหนูแหละ